มาครับ กดไปเลยนะครับผมแล้วกดไปเลยครับ แล้วว่ายมาอย่างสวย ตัว เค ออกอีก คูณสี่ เค ออกอีก คูณหกอื้อหือสี่พันแปด คูณสิบโอ้ยสามหมื่นหก เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม ชาวแอคกาศพังงะนะครับผม เราไปดูตารางการจ่ายกันก่อนเลยแล้วว่าเดี๋ยวก็จะมาเข้าสูตรด้วยนะครับผม ตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ รูปแบบการจ่ายนะครับผม scatter มีซื้อ feature นะครับผม มาเราลุยกันก่อนเลยดีกว่าไปที่สิบบาทก่อนเลยดีกว่าจูชิเวก่อน ชิวไม่มาวะสิบทีไป โอเค ต้องเข้า scatter หน่อยแล้วเปล่า ถือว่ามาสวยงามถือว่ามาสวยงาม กดเป็นสิบทีเข้า scatter นี่ถือสวยงามอยู่นะ ไปครับผม ไปครับผม ไม่โผล่ดอกแรก ดอกสองมาอยู่คูณแปด เก้าสิบสอง ไปครับ ไปครับ โอ้ไม่ออกเลย โอ้โหไม่ออกเลย โอ้โหไม่ออกเลย เกมนี้ไม่มี เดี๋ยวว่าจะเข้ากดสูตรวายแต่ในเกมนี้ไม่มีก็เดี๋ยวกดสูตรแตกเยอะนะตัวไหนจ่ายเยอะกดตรงนั้นเลยนะครับผมมาเดี๋ยวจะแจกสูตร คูณแปดเข้าไปคูณสามสอง ถือว่าแบบว่า วอร์มเครื่องก่อนเมื่อกี้ เฮ้ยเข้าอีกแล้ววะ เอาวะโอเคถือว่าดีอยู่ดีงาม เราไปแบบเทอร์โบกันเลยแล้วกันรอบนี้ คูณแปดไป คูณสิบสองไป วายมา คูณสิบแปดแล้วไปร้อยสี่สี่ ไหลไปไหลไปไหลไป
Okay.
คูณแปดโอ้ยหกสิบสี่ อันนี้แปดสิบบาทนะเนี่ย อุ้ย อุ้ยกล่องทอง กล่องทองน่าออก กล่องทองน่าออกมากคูณสิบหก กล่องทองน่าออกมาก คูณยี่สิบสี่โอเคห้าร้อย หืม กล่องทองน่าออกจัด กล่องทองน่าออกจัดอะทุกคน คูณสิบสี่เข้าไป คูณสิบแปดเข้าไป อุ้ยคูณยี่สิบสี่อื้อหือเต็มแผง เกือบเต็มแผง โอ้โหเจ็ดร้อยโอเค โอเคครับผม แม่ ตัวนี้น่าจะเยอะสุดนะครับผมใช่ไหมเช็คก่อนนะขอเช็คก่อน อ่าขวาขวาจะเยอะสุดครับผมกดไปที่ขวานะครับผม ตัวไหนจ่ายเยอะสุดให้ไปเช็คนะครับผมแล้วกดที่สิบทีครับผมห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดอ้าวสิบเจ็ดแล้วนี่หว่าสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเลยละกันละครับผมมา มาครับ กดไปเลยนะครับผมแล้วกดไปเลยครับ แล้วว่ายมาอย่างสวย ตัว เค ออกอีก คูณสี่ เค ออกอีก คูณหกอื้อหือสี่พันแปด คูณสิบโอ้ยสามหมื่นหก คูณสิบสี่โอ้ยสี่พันสอง เป็นไงล่ะครับสูตรนี้ ไม่เคยผิดหวัง นะครับก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม